พลเอกประวิตรจึงบอกผมว่า ผมจะพิจารณาและเอาเข้าวาระในการที่ให้มิ่งขวัญเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ ผมจะไม่กลับไปกลับมานะเพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมาคือการตระบัดสัตย์แล้วผมจะรักษาคำพูดนะ
มิ่งขวัญแสงสุวรรณเปิดตัวย้ายซบพลังประชารัฐเสนอตัวนั่งแคนดิเดตนายกชาวเน็ตถามสนั่นไหนบอกว่าจะไม่ร่วมงานกันไงเพื่อไทยเปิด 10 นโยบายพลิกฟื้นประเทศดันค่าแรงขั้นต่ำ 600 เงินเดือนปริญญาตรีสตาร์ท 25,000 รายละเอียดจะเป็นยังไงข่าวสดรีแคปการเมืองจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หลังมีรายงานว่าพรรคพลังประชารัฐเตรียมเปิดตัวคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่มาเสริมแกร่งทีมเศรษฐกิจชาวเน็ตเนี่ยถึงกับอึ้งขุดคลิปขุดภาพเก่าๆมาเป็นหลักฐานถามกันสนั่นโซเชียลเพราะเมื่อครั้งที่คุณมิ่งขวัญนะคะยังเป็นสสและหัวหน้าพรรคประกาศจุดยืนชัดเจนว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตยและจะไม่ร่วมงานกับพลังประชารัฐเพราะอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกันถ้ายังจำกันได้นะคะพรรคเศรษฐกิจใหม่ที่นำทัพโดยคุณมิ่งขวัญเนี่ยคว้าสสเข้าสภาได้ถึง 6 คน แต่ปรากฏว่าสส5 คนของพรรคย้ายจุดยืนไปสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันหมด ช่วงหนึ่งนะคะมีแฮชแท็กลุงมิ่งโป๊ะแตกขึ้นเทรนด์ใน Twitter หลังมีรายงานข่าวว่าคุณมิ่งขวัญจะนำพรรคเศรษฐกิจใหม่พลิกขั้วร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐร้อนถึงเจ้าตัวต้องร่อนแถลงการผ่าน Facebook ปฏิเสธว่าไม่เคยเจรจาทางการเมืองกับพลังประชารัฐค่ะคุณมิ่งขวัญนะคะถือเป็นนักการเมืองที่มีภาพจำโดดเด่นคนหนึ่งทั้งเคยเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อีกทั้งเคยเป็นผู้อำนวยการองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่าอสมทปฏิรูปจากยุคเดิมนะคะที่ถูกเรียกว่าแดนสนธยาให้กลายเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งความทันสมัยใหม่ Modern Nine TV ค่ะลีลาการอภิปรายในสภาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะโดยเฉพาะวาทกรรมเด็ดงูเห่าและลิงกินกล้วยที่คุณมิ่งขวัญเนี่ยอภิปรายในสภาถึงความล้มเหลวในการบริหารราชการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราไปย้อนชมเหตุการณ์นี้กันค่ะ
แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ ทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์ขึ้นมาสองคำฮะ คำแรกคือคำว่างูเห่าฮะ คำที่สองคือคำว่าลิงกินกล้วยฮะ ผมบอกเลยนะฮะ ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมเพิ่งเข้าใจแสลงนี้ชัดเจนวันนี้ครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือซีนลาออกจากสสกลางสภาคุณมิ่งขวัญอภิปรายถามพลเอกประยุทธ์ถึงสาเหตุที่5สสเปลี่ยนจุดยืนไปอยู่ข้างรัฐบาลและก็บอกอีกว่าสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนไม่สามารถทรยศได้2 ปีเศษไม่มีความสุขกับการทำงานหลังอภิปรายเสร็จนะคะก็เดินไปยื่นหนังสือลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ต่อประธานในที่ประชุมสภาในวันนั้นเลยค่ะ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ คุณมิ่งขวัญเปิดตัวในฐานะหัวหน้าพรรคโอกาสไทย แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เงียบหายไปก่อนจะลาออกเพื่อมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งวันนี้นะคะ พลังประชารัฐเปิดตัวคุณมิ่งขวัญอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะนั่งตำแหน่งไหนค่ะ โดยคุณมิ่งขวัญนะคะ ชี้แจงถึงเหตุผลที่มาร่วมงานว่าพลเอกประวิตรให้เกียรติเชิญมาเข้าร่วมพรรคเพราะอยากให้มาช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจ อีกเหตุผลนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่อยู่กับพลังประชารัฐแล้วคุณมิ่งขวัญนะคะ ชี้แจงถึงเรื่องที่โดนวิจารณ์ไม่รักษาคำพูดด้วยค่ะว่า สมัยเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่เนี่ยมีมติพรรคจะไม่ร่วมกับพลังประชารัฐ โดยตอนนั้นคุณมิ่งขวัญเน้นย้ำไปที่พลเอกประยุทธ์ว่าไม่สามารถร่วมอุดมการณ์ด้วยกันได้ คุณมิ่งขวัญนะคะ ยืนยันว่าการมาสวมเสื้อพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีการเจรจาเรื่องเงินทองและผลประโยชน์ และก็จะเสนอที่ประชุมพรรคให้ตัวเองเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐด้วยค่ะมาที่ซีกฝ่ายค้านกันบ้างนะคะ วันนี้พรรคเพื่อไทยจัดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นำโชว์วิสัยทัศน์เปิด 10 นโยบายพลิกฟื้นประเทศ ได้แก่นโยบายเศรษฐกิจ นโยบายด้านการเกษตร นโยบายด้านการท่องเที่ยว นโยบายด้านนวัตกรรม นโยบายด้านสาธารณสุข นโยบายด้านการศึกษา นโยบายด้านยาเสพติด นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายด้านการคมนาคมและขนส่งมวลชน และนโยบายด้านพลังงานค่ะ สำหรับนโยบายเด่นๆที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมีค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวัน เงินเดือนปริญญาตรีเริ่มต้น 25,000 บาท 30 บาทรักษาทุกโรคจะถูกอัปเกรดสามารถรักษาได้ทั่วประเทศ โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ข้อมูลสุขภาพนะคะ ก็จะถูกเชื่อมไว้บนศูนย์ข้อมูลหรือว่าคลาวด์ค่ะสร้างรถไฟรางคู่ในทุกเส้นทาง มีรถไฟความเร็วสูงจากจีนมาไทยต่อยาวไปถึงสิงคโปร์ จัดระเบียบรถไฟฟ้าสายต่างๆใหม่เพื่อใช้ระบบตั๋วร่วม 20 บาทตลอดสาย กระจายอำนาจบริหารราชการแผ่นดินจากส่วนกลางไปสู่ส่วนท้องถิ่นมากขึ้น มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดที่มีความพร้อม คุณอุ๊งอิ๊งนะคะ ยืนยันว่านโยบายทั้งหมดเกิดขึ้นได้จริง และจะเกิดขึ้นภายในปี 2570 ซึ่งกติการัฐธรรมนูญจะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนสนามการเมืองในวันนี้ Khaosod รีแคปการเมืองขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ